ใครที่กำลังตามหานะคะ Navara เครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบอยู่นะคะคุณพี่ขาสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะคุณพี่รถปี สองพันยี่สิบสอง พี่ขาคันนี้ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ สามแสน เลยนะคะคุณพี่รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปดูได้ในคลิปเต็มนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มานำเสนอคุณพี่รถกระบะแคปนะคะ ป้ายแดงและดีไซน์จัดเต็มมาให้เลยนะพี่ชุดแต่งรอบคันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนิสสัน Navara นะคะคุณพี่ Black Edition ตัวนี้เป็นตัว Caliber เครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบด้วยนะคุณพี่ อันนี้หน้าใหม่แล้วด้วยค่ะ กับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล คุณพี่ไมล์น้อยมากนะคะ คุณพี่ขาประวัติศูนย์เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะคุณพี่ และคันนี้ตั้งขายในราคาอยู่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงตัวเนี้ยตัว สองจุดสาม อี รู้ไหมเขาขายเท่าไหร่ ขายอยู่ที่ แปดแสน กว่าเลยนะ ราคาหายไปเกือบครึ่งเลยค่ะคุณพี่ ได้น้องป้ายแดงแบบนี้ไปเลยนะพี่ขา เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันเลยว่าคุณพี่จะได้อะไรจากตรงนี้มาบ้างนะ พี่ดูด้านหน้าคุณพี่ขา สภาพกรอบไฟเขาสวยๆตัวนี้นะคะ ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี คุณพี่ สี่หลอดด้วยกันสว่างจ้าแน่นอนนะคะคุณพี่ ไฟ daytime มีมาให้แล้วครบๆเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะโลโก้ Navara เห็นไหม จะเป็นสีดำด้านนะพี่ พร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิกของ Black Edition อีกโอ้โหอันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะกรอบไฟแท้เดิมจากโรงงานนะคะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมารับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมานะคะคุณพี่คะเล่มทะเบียนเนี่ยได้มาจาก เป็นของเพชรยนต์แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่คะและดูความหล่อของเขาซุ้มล้อโตๆแบบนี้นะคะตามสเปคเลยมีติดตั้งมาให้ด้วยคุณพี่คะไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว ได้ล้อแม็กนะคะเดิมแท้จากนิสสันเลยนะคะ ตัวยางเป็นของโตโยด้วยคุณพี่ยางปีใหม่แน่นอนนะคะคุณพี่คะให้ดูนะคะนี่ ตัวโช้คด้านในนี่ค่ะโช้คด้านในโช้คเดิมจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะใต้ท้องรถไม่มีสนิมซุ้มล้อด้านในคุณพี่แบบกิ๊บกิ๊บเลยนะคะใหม่สะอาดสะอ้านเลยนะเหลี่ยมตัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะคุณพี่คะตัวนี้นะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ากล้องนะคะรอบคันนะตัวนี้เป็นกล้องทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยมีมาให้กล้องชัดมากๆเลยเดี๋ยวต้องพาเข้าไปดูด้านในด้วยนะบันไดข้างเขาก็มีมาให้คุณพี่ความสูงเนี่ยคือไม่ได้สูงมากนะคุณพี่นะเห็นไหม ขึ้นออกสะดวกสบายเลยที่เปิดประตูเนี่ยมีเบ้ามือจับตัวกันรอยของ Navara มาให้ด้วยนะคะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะคะรอบคันเลยรอยบุบลักยิ้มฝั่งซ้ายตรงนี้ก็ไม่มีค่ะพี่เดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูตรงโครงสร้างนะคะตรงบานประตูตรงนี้นะ เหลี่ยมสันหัวน็อตคุณพี่ของเดิมเลยนะคะ ชัดเจนค่ะไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่สภาพแบบกริบกริบเลยนะคะคุณพี่ตัวสีไม่มีการทำมาค่ะคุณพี่สีเรียบเนียนนะคะไม่เป็นผิวเปลือกส้มค่ะคุณพี่เนี่ยสภาพสวยมากนะคะมาดูฝั่งตรงแคบตรงนี้กันบ้าง แคบเนี่ยเปิดได้เข้าออกสะดวกสบายมาก เปิดตั้งฉากได้ถึง เก้าสิบ องศาเลย แล้วดูตรงนี้นะพี่ให้เห็นชัดๆเลย หัวน็อตนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีการพ่นทำสีมานะ ของเดิมบานพับประตู จุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะ คุณพี่รถใช้งานแค่ไม่กี่ปีซีลยางแบบแน่น ๆ เลยนะคะ คุณพี่คะภายในอย่างสวยเลยนะ คุณพี่น่าใช้งานสุดๆเลยนะ พี่ๆท่านไหนอยากได้ต้องติดต่อหากางเต็นท์เข้ามากันได้แล้วนะคุณพี่นะ และหนูชอบอีกอย่างหนึ่งพี่รู้ไหมสติกเกอร์ลายกราฟิกของ Black Edition แบบนี้ นี่ลายใหม่ด้วยคุณพี่ขาถ้าเป็นปี สองพัน เอ่อ สองพันยี่สิบ เนาะจะเป็นคนละลายกัน ตัวนี้ได้ลายสวยๆแบบนี้มาเลยออกแบบมาใหม่ค่ะคุณพี่ขาตัวยางอะไหล่มีมาให้อยู่แล้วนะคะคุณพี่ไฟด้านท้ายตัวนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะคะคุณพี่ใส่กรอบไฟมาให้ดูหล่อๆนะคะตัวไฟด้านท้ายตัวนี้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนค่ะคุณพี่ แอล อี ดี จะอยู่ข้างบนนะคะคุณพี่คะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ด้วยนะคะอีก สี่ จุดด้วยกันโอ้โห ราคาดี อุปกรณ์ออปชั่นเยอะมากนะคะตัวกล้องถอยหลังมีมาให้เห็นกล้องถอยอย่างนี้ คุณพี่มีจอแน่นอนนะคะเป็นเปิดให้ดูตรงนี้ โอ้โห พี่จ๋านี่ ตัวแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะ สภาพใหม่น้องป้ายแดงกันเลยคุณพี่คะสวยมากๆ ให้ดูโครงสร้างทางด้านท้ายคุณพี่คะเห็นไหมหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะไขออกมานะคุณพี่นี่อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดนะฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนท้ายเดิมๆเลยค่ะคุณพี่อยากให้มาชมรถตัวจริงนะคุณพี่ต้องทักเข้ามาเลยนะคะนี่ตรงนี้ให้เห็นโครงสร้างจุดเม็ดอาร์คนะด้านหลังนะเรียงรายแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ไม่มีการเคาะไม่มีการทำมาฝั่งขวานะคุณพี่โอ้โหสวยเลย มาเดี๋ยวพามาชมทางด้านนี้กันบ้างนะคุณพี่ค่ะ นี่ฝั่งด้านนี้สติกเกอร์นะคะลายกราฟิกของเขาก็ไม่มีฉีกขาดนะคะคุณพี่เรียบเนียนเห็นไหมของเดิมเลยคันนี้รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยสักจุดหนึ่งนะคะคุณพี่เนี่ยฝั่งขวามือแล้วนะเห็นไหมคะ โอ้โหสวยมากๆกล้องตรงนี้ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะคุณพี่เดี๋ยวเต้นพามาดูโครงสร้างบานประตูทางด้านคนขับกันบ้างนะคะ ปึ๊บนี่เลยนะคะคุณพี่หัวน็อตคมกริบชัดเจนแผ่นสติกเกอร์นะคะแผ่นเพจของนิสสันเนี่ยจะอยู่ข้างบนฝั่งนี้นะคุณพี่เห็นชัดไหมไม่มีรอยพ่นทำสีเลยนะคะคุณพี่ขาและสีก็สวยสีมงคลของใครเข้ามาจัดได้เลยนะคะฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะประตูทางแคบด้านหลังคุณพี่คะ เห็นไหมว่าเม็ดอาร์คนะคุณพี่ยังเรียงเรียงเม็ดกลมๆอย่างนี้อยู่เลยนะคะหัวน็อตคมกริบนะคะนี่จุด mark คิว ซี จากโรงงานตามตำแหน่งหัวน็อตอย่างเงี้ยคงเดิมไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะและดูด้านในหนูให้ดูตรงแคบก่อน แคบตรงนี้ด้านหลังเนี่ยได้เป็นหนังนะนี่ นุ่มๆ ฟูๆ ไม่มีช้ำค่ะคุณพี่ ตัวหนังไม่มีลอกล่อนนะคะ แถมตัว Navara ปี สองพันยี่สิบสอง เขามีแอร์หลังมาให้ด้วย ถึงแม้จะเป็นแค่ cab นะอ่ามีแอร์หลังมาให้ฉ่ำๆ ใครที่นั่งด้านหลังก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนต้องมาแย่งแอร์กับคนข้างหน้านะ แล้วก็ตรงนี้คุณพี่คะเบาะผ้าใหม่มาก เหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อน สมกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล และคุณพี่ขาดูสิ เห็นไหม สภาพเบาะเนี่ย ถ้าเต็นท์เอาถุงมาคลุมเนี่ย หืม น้องใหม่เลยนะคะ คุณพี่ขา สภาพเบาะนะไม่มีช้ำค่ะ ใหม่สะอาดสะอาดเลย ก่อนเข้ารับเข้ามาเราก็สปาเบาะกันให้อีกทีหนึ่งนะคุณพี่นะ และดูสิความพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะคุณพี่ โอ้โห ออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูดีกว่าว่าจะกริปไหมนะ เลขไมล์เท่าไหร่จริงๆ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะคะ อ่า สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะคะคุณพี่ นี่เลยนะคะ ให้ดูนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ คุณพี่คะไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ และความเป็นระบบ push start ด้วยนะ ระบบ push start กุญแจรีโมทจะเป็นแบบนี้ นี่กุญแจเหมือน จี ที อาร์ เลยสวยมากๆเลยนะคะ คุณพี่ขา ตัวนี้นะคะถึงเป็นเกียร์ธรรมดาเขาก็จะมี cruise control ให้ สั่งการด้วยเสียงได้ รับสายโทรออกได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นควบคุมนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะ การแสดงผลด้านหน้า อัตราการกินน้ำมันต่างๆ การแจ้งเตือนต่างๆนะคะ จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห คุ้มค่าและราคาประหยัดสุดๆเลยนะคะ คุณพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะคะ เปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ หน้าปัดหน้าจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้อีก เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คุณพี่คะ นี่ เดี๋ยวขอดูตัวกล้องหน่อย นี่ กล้องรอบคันจ้า กล้องชัดมากๆนะคะ แล้วก็มีตัวกะระยะทิศทางให้ด้วยนะคุณพี่ คิดดูกระบะในราคา สี่แสน กว่าบาท ออปชั่นเต็มมากเลยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ คุณพี่ แอร์เย็นฉ่ำ เป็น dual air ด้วยสามารถปรับแยกส่วนกันได้นะคะ คุณพี่คะ ใครร้อนใครหนาว นั่งอยู่กันคนละฝั่งก็ปรับได้นะคุณพี่ มีระบบเซ็นเซอร์นะคะคุณพี่คะ ตรงนี้นะ ช่วยแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ช่วยช่วยแจ้งเตือนกันชนด้านหน้าได้อีกนะคะ ที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ เกียร์นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ แบบ หก สปีดออกตัวพุ่งแรงแน่นอนค่ะ คุณพี่คะ เครื่องยนต์ สองจุดสาม และยิ่งเป็นเทอร์โบนะคะ แตะพุ่งแน่นอนค่ะคุณพี่ เต็นให้ดูนะตัวนี้ พวกสำนงสำเนาอะไรเราเล่มทะเบียนเนี่ยเราซื้อเข้าเพชรยนต์แล้วเนาะ และให้ดูถ้าตัวนี้เป็นพวกรถไม้น้อยๆรถหน่วยงานคุณพี่จ๋าหลังคานะคะใหม่กิฟจะไม่มีรอยเจิมเลยค่ะ เรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะ ที่ใส่แว่นตาตรงนี้อ่ามีมาให้อีกนะคะ แสงไฟด้านในนะคะ ได้เป็นแสงสีขาวด้วยค่ะคุณพี่ มีสภาพใหม่มาก กระจกสองหน้าจะมีทางฝั่งคนที่นั่งข้างๆนะคะ มีแสงไฟให้ด้วย และที่สำคัญนะคะ กระจกมองด้านหลัง ตัดแสงแบบออโต้ให้อีกคุณพี่คุ้มขนาดไหนนะคะ คุณพี่ขา อ่ะในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กิ๊บเหมือนรอบคันเลยไหมมาจ้าดูกันเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสาม เทอร์โบนะคะ สภาพเครื่องแบบใหม่กิ๊บเลยสะอาดสะอ้านมากนะคะฝาครอบเครื่องเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตามข้อต่อสายไฟต่างๆนะคะรอยกระดูกงูนะคะ พี่ขาไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะนะ ดูสิสภาพเครื่องแบบแน่นๆรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะคุณพี่เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่จะต้องได้รับแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะเรื่องของเหลวเดี๋ยวกางเต็นท์ตรวจเช็คให้นะคะถ้ามันขาดนะก็จะเป็นการเติมไว้ให้เต็มนะคุณพี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกรถไปนะคะแบตเตอรี่ค่ะคุณพี่เช็คค่าแบตให้ยกลูกใหม่กันไปเลยนะคะจะได้ใช้งานกันแบบรู้สึกอุ่นใจกันเลยนะคุณพี่นะและตัวนี้ก็จะมีนาวาร่าในราคา สี่แสน กว่ามี เอ บี เอส มีระบบความปลอดภัยช่วงล่างแล้วนะคุณพี่โอ้โหออปชั่นจัดเต็มเลยนี่เดี๋ยวพามาดูนะคะโครงสร้างฝากระโปรงทางด้านซ้ายมือค่ะคุณพี่คะ ว่าไม่มีการชนหนักทางด้านหน้ามานะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคุณพี่สีแดงๆแบบนี้คมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขเลยนะคานด้านหน้าตรงนี้นะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมนะคะสีไม่มีการทำมานะคะไฟแท้ไฟเดิมนะคะจากนิสสันนะคะมีมาให้เนี่ยเป็นโลโก้ของเขาไฟด้านหน้าไม่มีการเปลี่ยนตามตำแหน่งตัวน็อตนะอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวนะคะคุณพี่คะฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะสเปคเดียวกันโค้ดเดียวกันเลยนะคะจากทางป้ายแดงคุณพี่คันนี้สวยและน่าใช้สุดๆนะใครอยากได้รีบๆเลยนะโครงสร้างทางด้านนี้ค่ะสีเรียบเนียนนะคะไม่มีรอยพ่นทำสีเลยนะคุณพี่นะนี่ให้เห็นเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะไม่มีรอยแกะขันไขเลยหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยฝากระโปรงด้านหน้าค่ะคุณพี่ค่ะสีเดิมนะคะดูได้เลยว่าไม่มีรอยพ่นเนี่ยถ้ามาจับคือเรียบๆลื่นๆอย่างนี้เลยเขาจะมีสติกเกอร์นะคะแปะมาจากป้ายแดงนะคะคุณพี่เป็นสติกเกอร์ใสๆนะว่าไม่มีการทำสีจากทางด้านหน้าถ้าสมมติมีการต้องพ่นทำสีที่ทางด้านหน้าเขาจะพ่นทับสติกเกอร์ตรงนี้ไปด้วยนะคุณพี่นะแผงกันความร้อนด้านหน้าคุณพี่ค่ะอันเนี้ยคือสภาพเดิมของเขานะคุณพี่อันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคือทั้งภายนอกภายในคือใหม่อยู่แล้วค่ะคุณพี่น่าใช้งานสุดๆเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวกางเต็นท์ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็น Nissan NAVARA Black Edition Caliber นะคะคุณพี่ค่ะเครื่องยนต์ สองจุดสาม อี ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง นะปีใหม่ๆเลยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะกับราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หายไปจากป้ายแดงเกือบ สามแสน เลยนะคุ้มๆรายได้นะลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็สามารถออกกระบะแบบนี้ได้แล้วนะคะคุณพี่ผ่อนฟรีดาวเพียง แปดพันสองร้อย คุณพี่คุ้มมากเลยนะถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อหากางเต็นท์ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนี่นะคะแอดมินของทางเพชรยนต์นะรอตอบคุณพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคลิปหน้าจะมานำเสนอรถเข้าใหม่แบบไหนอีกรอชมได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย